บล็อกดี
2ครับขอเงินรางวัล1 ล้านบาท
เสียถูก 1-0
ส่วนฝั่งหน้าตาดีที่เรียกเดียวก็ ดาวรุ่งจากมหาสารคามครับ
1-2 1-3หน้าตา2-3หน้าตาดีได้แต้ม4 เท่า
5 ดาวครับ พิเศษยอดธีรพัฒน์เจ้าโบ๊ทบ้านหาดสายขาวเรานี่เองมานะลูกนี้เด็กบ้านสร้อยโอ้
หน้าตาดีได้แต้ม5-4
เล่นเคยเล่นลีก ให้กับชลบุรีแล้วเอาลูกนี้สุทธิเกียรติไกลหน่อยโอ้ไม่ไหวครับลูกนี้
หน้าตาดีได้แต้ม6-4
ยอมไม่ง่ายดูเกมเสิร์ฟของชนะกันลูกนี้เปิดสบายได้โยลูกนี้สุทธิเกียรติเตะยอดโอ้โหเป็นแต้มของ
ตะพุตะพือได้แต้ม6-5ดี นัด5-7
มีนะครับการแข่งขันคู่พิเศษนะครับระหว่าง VIP น่าเจริญพบ
หน้าตาดีได้แต้ม5-8ตะพุตะพือได้แต้ม6-8 9-6ตะพุตะพือได้แต้ม9-7ตะพุตะพือได้แต้ม9-8 หน้าตาดีได้แต้ม8-10ตะพึดตะพือได้แต้ม9-10หน้าตาดีได้แต้ม9-11ตะพึดตะพือได้แต้ม11-10ตะพึดตะพือได้แต้ม11 เท่า ตะพึดตะพือได้แต้ม
2-1 2-1ไหมล่องมานี่
11-12ตะพึดตะพือได้แต้ม13-11
ต่อลูกต่อลูกเนาะ
ตะพึดตะพือได้แต้มพร้อม
ครับรับทราบ
14-11ดี เสีย เส้นวงกลม12-15
ดูเกมเสิร์ฟหน้าตาดีเสิร์ฟนาครับมาว่าไงตะพื้ตะพือสุทธิเกียรติเตะโอ้โหกดจมนะครับลูกนี้
ตะพึดตะพือได้แต้ม
ของชนะกัน เสิร์ฟหยอดลูกนี้ว่าไงโอ้โหยังได้อยู่ตรงเข้ามาสวยโอ้ ลูกนี้
ตะพึดตะพือ12-17
2-17ลูกนี้เสิร์ฟหนักครับโอ้โหเอาครับ
หน้าตาดีได้แต้ม17-13
โอ้
ออก
ยพลิกเน็ตนิดเดียว
ตะพึดตะพือได้แต้ม 18-13 18-14 15-18หน้าตา
นะครับทีมงานเรานะครับ
16-18
16-18ว่าไง เสิร์ฟหมายโอ้ ไม่อยากจะเชื่อมาแล้วครับ
หน้าตาดีได้17-18
ไปครับเปิดสวยว่าไง
หน้าตาดีได้แต้มเปลี่ยน
18 เท่า
18 เท่า
มาครับลูกนี้ตรง โอ้ เอาละครับ
หน้าตาดีได้แต้ม 18-19
ตาดี
อีกแต้มเดียวเกม
ขึ้นแท่นแล้วครับ
18-20
ว่าไงพิสิทธิ์ที่บางบนเสิร์ฟเอา
ตะพื้นตะพือได้แต้ม
ไม่ยอมไม่ง่ายครับ
อีกแต้มเดียวเกม 20-19
โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟ
20-19 เกม
พลิกเน็ต
หน้าตาดีได้แต้ม1เท่า หน้าตาดีได้แต้ม ดี ตะพื้นตะพือได้แต้ม2เท่า หน้าตาดี2-3หน้าตาดีได้แต้ม4-2หน้าตาดีได้แต้ม5-2 5-3เสีย เส้นวงกลม ออกหน้าตาดีได้แต้ม4-6 5-6 6เท่า ตะพื้นตะพือได้แต้ม6-7ตะพื้น6-8ตะพื้นตะพือได้แต้ม9-6ตะพื้นตะพือได้แต้ม16 วักที ตะพื้นตะพือได้แต้ม ตะพื้นตะพือได้แต้ม6-12เสียลูกว่างลูกว่าง7-12ออก ตะพื้นตะพือได้แต้ม หน้าตาดี
เอาเราเริ่ม มีเซต3นี่ก็กำไรคนดูเราครับ
ตะพื้นตะพือได้แต้ม8-16
ดูเกมเสิร์ฟของชนะกันบ้าง นักการเสิร์ฟยอดมาสุทธิเกียรติเปิด ปรเมศชงโอ้ยเรียบร้อย
ตะพื้นตะพือได้แต้ม
ไปชิงเงิน 15,000 บาทครับ เปิดได้
เสียถูกแขน9-17
97อ้าวลูกนี้ว่าไงส่งไว้สวยโอ้เอาเดี๋ยวครับยังอยู่ว่าไงเจ้าโป๊ะโอ้ย
ตะพื้นตะพือได้แต้ม
ไม่ไหวครับนี่ เสิร์ฟหนักมาเปิดได้อยู่ ตรงสวยๆเจ้าบัญญวัฒน์โอ้ยเรียบร้อย
หน้าตาดีได้แต้ม
ก่อนก็หยุดที่18นี่แหละครับเซตก่อนเซตนี้ว่าไงยังได้อยู่ ลูกนี้
ออก
เตะออกครับ
19-10หน้าตาดีได้แต้ม11-20 12-20หน้าตาดีได้แต้ม หน้าตาดีได้แต้ม10-14ออกหน้าตาดีได้แต้ม หน้าตาดีได้แต้ม
ง่ายๆครับสำหรับ ตะกร้อพนาครับเกิดขึ้นได้หมดครับ
16-20 ออกตะพื้นตะพือได้แต้ม21-16เกม0-0
ชงเซตตัดสินครับไม่มีต่อครับว่าไงโอ้
ดี ตะพื้นตะพือได้แต้ม1-0
ต่อศูนย์ต้าราแต้มว่าไงเปิดได้โชงสวยๆลูกนี้บัญญวัฒน์โอ้ไม่ไหวครับ
ตะพื้น2-0
เสิร์ฟมาเปิดได้โชงเอาสวยๆครับลูกนี้เกือบล้นว่าไหมโอ้ออกครับลูกนี้
ออก 1-2
เอาชมกันต่อครับ โอ้ย
1-3ดี1-4ตะพื้นตะพือได้แต้มเปลี่ยนทรง5-1
ว่าราชการจังหวัดครับ
6-1
แล้วก็พบกับ VIP พนาครับ นำโดย ท่านประวัติดอกแก้วรองประธานหอ
6-2 2-8ตาดีได้แต้ม3-8ดี ตะพื้นตะพือได้แต้ม9-3ตะพื้นตะพือ13บล็อกดีตะพื้น ตาดีได้แต้ม41 5-12
ผมรู้จักเราว่าเพิ่น ที่แรกผมว่าสิไป
ดี ตะพื้นตะพือได้แต้ม
ไปเลยน้องเฮ้ย
หน้าตาดี7-14
ต่อครับ เสิร์ฟมาเปิดได้โยชิชงไว้สวยสุทธิเกียรติโอ้โห นับอยู่ครับ
7-15
โอ้เกมเสิร์ฟชนะการเสิร์ฟเอาเปิดได้ ชงสวยสุทธิเกียรติว่าไงเรียบร้อยมาชมกัน
7-16
โอ้ยสวยงามเก่ง
หน้าตาดี น้องดี ตะพื้นตะพือได้แต้ม9-18 10-19 19-11 หน้าตาดีได้แต้ม19-13ตะพื้นตะพือได้แต้ม13-20ออกตะพื้นตะพือได้แต้ม21-13เกมเส้นหลังครับ